สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะก็กลับมาพบกับจิปาถะ Channel ช่องเดิมเช่นเคยเลยนะคะ วันนี้นะคะจะพาท่านผู้ชมไปรับวัคซีนป้องกัน covid19 เข็มแรกในชีวิตค่ะท่านผู้ชมค่ะตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น ตอนนี้เราก็มาถึงที่โรงพยาบาลแล้วนะคะท่านผู้ชม เนี่ยค่ะ ตอนนี้กำลังวนหาที่จอดรถค่ะ นี่ค่ะหน้าโรงพยาบาลตรงนี้เลยนี่ค่ะฟ้าๆนี่เลยค่ะ ถึงแล้วค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปทางนี้กันค่ะ สวัสดีอีกครั้งค่ะท่านผู้ชมค่ะตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ หลังจากที่ ไปรับวัคซีนป้องกัน covid19 มาเข็มแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ทราบกันนะคะว่าไปรับวัคซีนมาแล้วรู้สึกอย่างไรบ้างค่ะ นี่ค่ะ นี่เพิ่งไปฉีดมาวันนี้เองนะคะ ช่วงเวลา 13:52 น.ค่ะ ซึ่ง ก็การฉีดวัคซีนนะคะ ขั้นตอนในการเข้ารับการฉีดวัคซีนนะคะ จะเล่าตั้งแต่เริ่มต้นเลยเนาะเริ่มต้นเลยนะคะก็ลงทะเบียนนะคะ เน้นได้ลงทะเบียนวันที่ 18 นะคะท่านผู้ชม 18 พฤษภาคมปีพุทธศักราช 2564 ค่ะ แล้วก็ได้รับข้อความ message นะคะ ส่งมาว่า มีการระบุชื่อแบบนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะ นี่ค่ะ ก็จะได้รับ message แบบนี้ก็จะมีระบุชื่อนะคะ ชื่อผู้ที่ได้รับวัคซีนค่ะ แล้วก็มี ชื่อวัคซีนที่ได้รับค่ะ นินได้รับเป็น วัคซีนไฟเซอร์นะคะท่านผู้ชมค่ะ แล้วก็มี กำหนดวันนะคะ วันที่ 25 นะคะ ที่นินได้รับวันที่ 25 เดือน 5 ปีคริสต์ศักราช 2021 ค่ะ แล้วก็เวลานะคะ 14:05 น.นะคะ แล้วก็ได้ไปฉีดที่โรงพยาบาลที่ โคมาโนนะคะท่านผู้ชม ก็หลังจากที่ไปถึงปุ๊บนะคะท่านผู้ชมคะเราก็จะต้องโชว์ข้อความนี้นะคะให้กับ เจ้าหน้าที่ที่อยู่ที่นั่นนะคะ แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็ได้ทำการเช็คค่ะว่าโอเคค่ะ บุคคลคนนี้ชื่อนี้นะคะ ได้รับวัคซีนชื่อนี้ชื่อนี้เวลานี้นะคะ ก็เขาก็จะทำการรับเรื่องค่ะท่านผู้ชม หลังจากนั้นนะคะก็เข้าไปอีกโซนหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นโซนที่ซักประวัติค่ะ เขาก็จะซักประวัติเราว่า เนี่ย แพ้ยาอะไรไหมอะไรนะคะ แพ้ยาอะไรไหม ตอนเช้าเนี้ยเมื่อคืนนี้หรือว่าวันนี้นะคะ ได้กินยาอะไรมาไหมนะคะ ท้องหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ได้กินแอลกอฮอล์มาไหมดื่มแอลกอฮอล์มาไหมนะคะ แล้วก็ ก็ประมาณนี้ค่ะ คือก็เป็นข้อมูลพื้นฐานนะคะ ซึ่งหลังจากที่ มีการซักประวัติอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะผ่านไปอีก step หนึ่งค่ะ ก็ จะเข้าไปหาหมอนะคะ หมอก็จะแนะนำว่าเนี่ยนะคะถ้าเกิดว่าได้รับวัคซีนไปแล้วนะคะ ห้ามดื่มแอลกอฮอล์นะคะ เป็นเวลา 7 วันนะคะ แล้วก็ ให้ดื่มน้ำเยอะๆนะคะ แล้วก็พักผ่อนให้มากๆนะคะ แล้วก็หลังจากนี้นะคะท่านผู้ชมคะ หลังจากที่ได้รับวัคซีนเข็มแรก 42 วันนะคะ ก็จะมีข้อความจากรัฐบาลนะคะ ส่งมาให้อีกค่ะ เพื่อที่จะได้รับวัคซีนเข็มที่ 2 ค่ะ ค่ะ หลังจากที่ คุณหมอได้แนะนำวิธีการนั่นนี่นู่นเรียบร้อยเสร็จสรรพนะคะท่านผู้ชมค่ะ ก็ถึงขั้นตอนวิธีการฉีดวัคซีนค่ะ ในการฉีดวัคซีนนะคะ นินไม่สามารถที่จะแบบว่า ถ่ายรูปมาให้ท่านผู้ชมได้ดูนะคะ เพราะว่าเขาไม่อนุญาตนะคะท่านผู้ชมค่ะ ก็เลยได้แค่นี้ค่ะ หลังจากที่ ฉีดวัคซีนเสร็จปุ๊บนะคะ ก็หมอก็ให้ไปรออีกห้องนึงค่ะ เพื่อดูอาการประมาณ 30 นาทีนะคะ ว่าจะมีอาการแพ้ไหมนั่นนี่นู่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลังจาก 30 นาทีผ่านไปถึงจะ กลับบ้านได้นะคะท่านผู้ชมค่ะสำหรับตัวนินเองนะคะ วันนี้ก็ได้รับวัคซีนแล้วนะคะ ก็ ไม่ได้รู้สึกอะไรค่ะท่านผู้ชมค่ะ ก็ ไม่รู้สึกเจ็บ ไม่รู้สึกปวดอะไรค่ะ ก็เฉยๆค่ะ เหมือนกันที่เราไปฉีดยาปกติธรรมดาเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ แล้วก็ไม่ได้มีอาการแพ้ใดๆค่ะ แต่ว่านินก็จะขอแนะนำท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่จะไปรับการฉีดวัคซีนนะคะ ก็ต้องศึกษาข้อมูลให้ดีๆนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ คนที่มีโรคประจำตัวนะคะ ก็ ปรึกษาแพทย์ให้ดีนะคะว่า เป็นโรคนี้แบบนี้นะคะ สามารถรับวัคซีนได้ไหมนะคะท่านผู้ชม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก่อนที่จะไปรับวัคซีนนะคะท่านผู้ชมห้ามดื่มแอลกอฮอล์นะคะ หรือว่า กินยาไป ถ้ากินยาไปนะคะ ก็ต้องแจ้งให้หมอได้ทราบนะคะ ว่ากินยาตัวนี้ตัวนี้นะคะ เพราะว่า ทางหมอก็จะได้รู้และจะได้ พิจารณาว่าจะฉีดดีหรือไม่นะคะ แล้วอย่างที่สำคัญนะคะท่านผู้ชมคะอย่าลืมพกน้ำดื่มไปด้วยนะคะท่านผู้ชม เพราะว่าหลังจากที่เราฉีดวัคซีนมาเสร็จปุ๊บเนี่ยค่ะ ก็อาจจะมีอาการหิวน้ำนะคะท่านผู้ชม ก็ เวลาเราดื่มน้ำเข้าไปนะคะ ก็จะทำให้เราลดการกระหายได้มาก แล้วก็ลดอาการตื่นเต้นได้ด้วยค่ะท่านผู้ชมค่ะสำหรับวันนี้นะคะ จิปาถะ channel หวังว่านะคะ คลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะคะ ไม่มากก็น้อยนะคะท่านผู้ชมค่ะ ก็ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้จิปาถะ channel ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปจนจบคลิปค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ปลอดภัยจากโควิดกันทุกคนเลยนะคะ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ แล้วอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้รับคลิปใหม่ๆค่ะ แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย